ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนเลยนะครับ โอ้โหมหกรรม มหกรรมสูบน้ำนะครับผม โอ้โห ประมาณ เกือบยี่สิบตัวนะครับผม โอ้ฝั่งโน้นอ่าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนะครับฝั่งโน้นที่เป็นรถอีโก้นะครับแล้วเป็นท่อใหญ่นี่ อ่าเป็นเครื่องใหญ่สองตัวนะครับ ไม่น่าจะสูบแบบ อ่าแบบว่าเป็นของ ของหลวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ สารพัดเครื่องนะครับ โอ้โหเยอะมากจริง โอ้ โห นี่ รู้สึกจะเป็นยันม่าล้วนๆนะครับมีโคโบต้าปนไม่กี่ตัวเนี่ย โอ้มีนกด้วย ตายแล้ว เอานกมาติดน้ำ โอ้โห พี่เขาสูบไปไหนครับ
นะฮะ
เขาสูบไปไหนครับเนี่ย
ไปไส้ส่วนแล้วก็ไปไส้นาครับ
โอ้ เพิ่งผ่านมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย มันตับเลยอ่ะ อันนี้ น้ำมันเราหรือว่าหารกันหารหารกันออกนะ
น้ำมันเราเองครับน้ำมัน อ่าน้ำมันเอานาเอง
อ๋อ อ่าเป็นน้ำมันของชาวนาเองนะครับ ก็หุ้น กันออกนะผมก็ถามพี่เขานะ ก็ฝั่งนี้มี อ่า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบนะครับสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตัวนะครับ โอ้โห สายพานแบบว่าขี่กันเลยนะ ดู ดูนะครับ โอ้ท่อเลื้อยเลยเนี่ย โอ้โหเยอะจริงๆ นี่นะทุกคน โอ้โห เยอะนะครับ อ่าตั้งรวมเป็นกระจุกเดียวเลยครับ หด นี่ครับชีวิตชาวนานะ ชาวสวนชาวไร่ต้องดิ้นรนกันไปนะผม ลุงสวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับ โอ้เขาวิทย์ไปไหนนะครับ
เอาอะไรกันเนี่ย วิทย์ไปใส่ ไร่
อ๋อ
ด้วย
นี่ก็เป็นน้ำมันเราเองใช่ไหม โอ้ก็จะได้น้ำเนาะ แล้วยังเครื่องใหญ่ครับ
นี่ใหญ่ก็ไปนู้นเลย
เครื่องใหญ่นี่น้ำมันเราเองหรือว่าน้ำมันหลวง
น้ำมันเราเองหมด
อ๋อแต่ว่าเป็นเครื่องหลวงใช่ไหมครับ
เครื่องเราเองเครื่องใหญ่นู้นนั่นน่ะ
อ๋อเครื่องใหญ่ ครับเครื่องใหญ่นู่นนะครับ
อ๋อน้ำมันก็ไม่มีมาเติมให้
อ๋อแต่ว่าเราเอาน้ำมันเราเติมเองใช่ไหม อ๋อเนี่ยนะครับเครื่องใหญ่นี่เป็นเป็นของหลวงใช่ไหมลุง
ครับ
ของหลวงนะ
ธรรมดาเขาบอกหมดลดค่าน้ำมัน
อ๋อ เราก็สูบกันเองเลย
เราก็ บอกถ้าอยากสูบก็ต้องเอาวันหนึ่งสองร้อยลิตรต่อเครื่อง
อ๋อ
แล้วคนคนอีกสองร้อยสี่สิบต่อคน
ก็เนี่ยนะ
แล้วสูบทีนึงครับถ้าเขาสูบขึ้นมาก็ชาวบ้านก็ไม่ถึง
อ๋อครับ
ก็อย่าจัดเป็นเวรเนี่ยไป ช่วงละสิบวันสิบวันอย่างเงี้ยก็ยังมาถึงเราก็ตายพอดี
อืม ก็เป็นเวรใครเวรมันอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เฮ้ เฮ้ ไม่ชอบนี่เหรอ เนี่ย เท่เนี่ย โอ้
นี่เป็นเป็นล้อนำ
อันนี้เป็นล้อน้ำรถเกี่ยวใช่ไหม
เออ ล้อนำ
อันอันนี้หน้าอะไรเนี่ย
เราจะติดให้ดูใช่ไหมเนี่ย
โอ้สิบแปดหน้าสิบแปด
โอ้จะติดแล้ว
อ๋อต้องต้องปลดสายพานก่อน
ทำยังไงอ่ะ
อ๋อดึงเลยเหรอ อ๋อดึงดึงดึงอ้ายไม่
โอ
ไม่ต้องหมุนด้วย
้
<laughs> โอ
อย่างนี้ก็ได้อะค่ะ
้ นี่นะครับ
โอ้ติดได้อยู่
วินเครื่องหน้าสี่ครึ่งเหรอลุง อ๋อแล้วอันนี้เราก็มาแปลงเองใช่ไหมครับ อันนี้ของลุงเหรอ อ๋อสุดยอดนะครับ นี่เราจะมีอะไรเกินหัวคนไทย <laughs> โอ้สุดยอด เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็ลากไปโน่นนะครับโน่น ก็เป็นยันมานะ นี่เดี๋ยวเหมือนวินจะใหญ่กว่าตัวโน้นนะ
โอ้มันนี้เองนี่
มีหลายตัวเลยงี้ นี่ก็เมนี่ อ่ะ
นี่ด้วย เออมีกระดาษ
<laughs> มันมันให้เราเบาเครื่องใช่ไหมลุง
ได้ได้
อ๋อเฮ้ยนี่นะสามแม่งเนี่ย
เก้า หกสิบแปด
อ๋อ คือว่าเครื่องเล็กแล้วก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับอ๋อ
นี่เป็นเครื่องที่อา
นี่นะ นี่เนี่ยเนี่ยอันนี้วินวินน้อยเนี่ย มีหนักเครื่องนี้ด้วยนะ นี่นะ ยอดนะ แน่นอน <laughs> แต่บ้านผมไม่มีเลยอย่างนี้ โอ้ เนี่ยเป็นยันมาร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ใส่ล้อนำรถเกี่ยวนะน่าจะเป็นล้อนำรถเกี่ยว หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็นวินหน้าสิบแปดนะครับจะวินเครื่องสี่ครึ่งนะครับ นี่มีตัวกันสายพานเต้นด้วยนะ เนี่ยเอาแบบว่ากันสายพานมาเต้นกันสายพานหลุดนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงเร่งให้ดู โอ้ออกดีนะครับ อ๋อท่อใหญ่ใช่ไหมลุง
อ่า
อ๋อ นี่นะครับ ดูปริมาณน้ำที่ออกนะครับ โน่นนะครับท่อท่อใหญ่นี่นะครับตัวสำหรับ ไอตัวโม่แดงนี่นะครับเนี่ยเนี่ยตัวโม่แดงนี่นะครับ โอ้น้ำออกดีนะครับนี่
แรงไหม
ออกแรง โอ้ใช้ได้นะ
ไอ้ไอ้ที่ว่าท่อใหญ่แล้วเครื่องสี่สูบมานู้น
ไม่ใช่นี่ตัวแดงนี่
แดงนี่เหรอ
นี่นี่ตัวแดงนี่
ร้อยยี่นี่นะ
ร้อยยี่ ดูน้ำออกดิ โน่นท่อใหญ่น่ะ
เออใช่ใช่เนาะ
ใช่ท่อใหญ่น่ะ
คือคือเรา
แหม งบแพงไหมลงอย่างเงี้ยครับแพงไหมเขาทำแพงไหมครับ
ไม่ไง ห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาท
เก้าพันกว่าบาท เก้าพันกว่าบาท
เก้าพันกว่าบาท
เก้าเก้า
สามอ๋อ ก็งบอยู่ประมาณสามพันกว่าบาทนะครับเนี่ย ผมว่าใช้ดีเลยนะครับ เจ๋วเลย นี่นะสำหรับตัวนี้นะครับ
ไปนะครับ
อ่า
ไปยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ
กดติดตามผมนะ
สวัสดีครับ
กดติดตามผมด้วย
ไป
กดติดตาม กดติดตาม <laughs> อ่ะก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะที่บ้านผมไม่มีนะครับอย่างนี้ แล้วก็มีการแบบสร้าง แหม อุปกรณ์ช่วยแรงนะ โอ้โหดู ดู แค่แหมชอบใจเลยชอบใจตรงนี้นะแจ๋วเลย นี่นะครับ เกษตรกรไทย แต่ดูน้ำที่ไหลดิ แรงนะเนี่ยหลายเครื่องอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆถ้าไม่วิทย์ก็ เห็นลุงบอกว่าก็ตายหมดนะ เขาบอกถ้ารอคิวกันก็ตายหมดอ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ